8块，
8块，
16块钱50个衣架来上车，
给力。
10块。
โกยเงินหลายร้อยล้าน มิติใหม่แห่งการขายของออนไลน์ ไลฟ์สดแบบได้ไวไปหมด ลูกค้าถาม F ยังไงให้ทัน
9块上车，
便宜，
10块，
10块，
39，
39。
10块。
เจิ้งเซียงเซียง แม่ค้าชาวจีนหน้าตาดีและรูปร่างแซ่บกลายเป็นที่พูดถึงของคนบนโลกออนไลน์ในประเทศไทยอย่างมากจนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน
来喽，39，10 块，
39，10块。
10块。
เพราะหลังจากเธอเปิดไลฟ์สดขายของแบบใหม่สับบนโต่วยินหรือ TikTok เวอร์ชันจีน ด้วยการนำเสนอสินค้าแต่ละชิ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะวางลงในกล่อง แล้วปัดส่งให้กับทีมงานเบื้องหลังอย่างนุ่มนวลและว่องไว จนชาวเน็ตเกิดข้อสงสัยจะกด F ของยังไงให้ทัน
9
9块钱发10双，
9块。
哪里不便宜哪里便宜，14块钱上车。
ด้วยเทคนิคโชว์ของพูดไม่นานพูดแต่ราคาไม่บอกชื่อสินค้าแต่ขายราคาถูกมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง บวกกับความสวยที่สะกดลูกค้าได้เป็นอย่างดี แถมมีน้ำเสียงนุ่มสบายหู ดูแล้วเพลินมากนับได้ว่าเจิ้งเซียงเซียงเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการขายอย่างเหลือล้น
10块，
块，
29，
29，
10块。
点关注。
งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชมกันรัวๆ บางคนก็แซวว่าเป็นการไลฟ์แบบที่เราไม่เสียเงิน F เลย เพราะ F ไม่ทัน บางก็บอกว่าเน้นดูไม่เน้นซื้อเพราะแม่ค้าสวยมาก แถมสุภาพไม่เหมือนแม่ค้าบ้านเรา ทำเอาเรียกเสียงฮากันได้ดีเลยทีเดียว
29，
29
5块。
块。
แต่ถึงอย่างนั้นเจิ้งเซียงเซียงเธอก็มีลูกมือที่สวยและเสนอสินค้าได้เร็วไม่แพ้กัน โดยที่เธออยู่ในโหมดผู้ควบคุมยืนอยู่ข้างๆ บอกราคาอย่างสวยๆ แฟนๆเอ่ยแซวแม่ค้าขอพักก่อนใช่ไหมล่ะคะ
8块，29。
บอกเลยงานนี้มีคนเข้ามาชมสะสมกว่า 120 ล้านคน ไลฟ์สดขายของได้ด้วยความเร็วแสงเพียงแค่ 4 วัน แม่ค้าชาวจีนคนนี้สามารถกวาดยอดขายสินค้าทั้งหมดกว่า 60 ล้านหยวน หรือราว 310 ล้านบาทจนขึ้นแท่นเบอร์ 1 แม่ค้าดาวรุ่งมาแรงประจำสัปดาห์
上点关注，
下一站，
很好看，牛仔27，46款牛仔裤39，
39，
10块。
点关注。
นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการขายของออนไลน์ในช่วงนี้กันเลยทีเดียว แน่นอนว่าจะให้โชว์ของได้ตามคิวเป๊ะๆแบบสายฟ้าขนาดนี้ ทีมงานเบื้องหลังก็ย่อมต้องเตรียมการมาเป็นอย่างดี โดยเธอชี้ว่าเพื่อที่จะไลฟ์เธอแทบไม่มีเวลานอน เรียกได้ว่าหยุดพักได้ไม่ถึง 5 ชั่วโมงก็ต้องรีบมาเตรียมตัวกันใหม่ ทำงานกันได้เป็นระบบสุดๆ จนช่องของเจิ้นเซียงเซียงขนาดนี้มีผู้ติดตามมากถึง 5.4 ล้านบัญชีแล้ว เรียกได้ว่าเจิ้นเซียงเซียงเธอเป็นสุดยอดนักขายแห่งแดนมังกรเลยก็ว่าได้เพราะลีลาการขายไม่เหมือนใคร จนชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารอคลิปเลียนแบบจากเลิ่กลั่กกันเลยทีเดียว